ชวิน รับไปสิ หลวงพ่อท่านน่ะฝากมาให้นายชุดใหญ่เลยนะ
ขอบคุณมากครับ หลวงพ่อกับท่านมคทายกเนี่ย ช่วยผมกับแม่มาโดยตลอดเลย
ท่านฝากความห่วงใยมาถึงแม่นายด้วยนะ อยู่โรงพยาบาลไม่ใช่หรือ
ครับ แม่ผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ อาการยังไม่ดีขึ้นเลยครับ
อ๋อ ในนี้เนี่ยมีซองปัจจัยด้วยนะ เผื่อจะได้เก็บไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่นะ
ครับ
<coughs> เห็นวัดว่าเป็นที่พึ่งได้ก็มาพึ่งกันแบบไม่เกรงใจเลยเนาะ คุณโอคะ ทางวัดอะใจดีกับพวกแบบเนี้ยเยอะเกินไปแล้วนะคะ ให้มาเดินเพ่นพ่านในวัดระวังนะคะถ้าญาติโยมเขาเห็นเนี่ยเขาจะรังเกียจไม่กล้าเข้ามาทำบุญที่วัดกันนะคะ
ไม่หรอกครับ คนที่มาทำบุญที่วัดเนี่ย ไม่มีใครเขามีจิตใจคิดอะไรแบบนั้นกับคนที่กำลังลำบากต้องการความช่วยเหลืออยู่หรอกครับ
ระวังไว้หน่อยก็ดีนะคะ ทางวัดอะใจดีกับคนแบบเนี้ยเดี๋ยวคนแบบเนี้ยจะกลับมาขโมยของที่วัดนะคะ อ่ะ แล้วได้ยินมาว่าอีกไม่กี่วันเนี่ย ภรรยาของท่านเจ้าสัวเขาจะมาบริจาคเงินที่วัดประจำปีใช่ไหมคะได้ยินว่าปีนี้บริจาคหลายแสนเลย
ใช่ครับ คุณนายแนนเนี่ยเขาแจ้งมาว่าจะเข้ามาทำบุญที่วัดเป็นการส่วนตัว ครั้งนี้ก็น่าจะมาหย่อนตู้บริจาคอีกตามเคยนั่นแหละครับ คนนี้เนี่ยเขาชอบปิดทองหลังพระครับ
เฝ้าตู้บริจาคไว้ก็ดีนะคะหรือถ้าให้ดีกว่านี้ อย่าให้คนแบบไอ้ชวินเนี่ยค่ะเข้ามาในเขตวัดนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณนายเขาเห็นเขาเนี่ย เขาจะไม่อยากทำบุญเอานะคะ
ไม่หรอกครับ คุณนายแนนเนี่ยท่านเป็นคนจิตใจดี ไม่ใช่คนไร้เหตุผลอะไรแบบนั้นหรอกครับ คุณบิ๋มมีธุระอะไรอีกไหมครับ
ไม่ละค่ะ ฉันจะกลับพอดี
คนเข้าวัดจิตใจคิดได้แค่นี้เหรอเนี่ย
แม่ครับวันนี้ที่วัดเขาให้ทานเรามาเยอะเลยนะครับ คุณผู้ช่วยครับ แม่ผมไปไหนอะครับ
แม่คุณอาการวิกฤตค่ะ ต้องได้รับการผ่าตัดด่วนค่ะ
แม่ผมเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
จากที่คุณหมอแจ้งมาคุณแม่ของคุณจะต้องได้รับการผ่าตัดด่วนเลยค่ะ
รับการผ่าตัดด่วนเหรอครับ แล้วค่ารักษาพยาบาลแพงไหมครับ ผมไม่มีค่ารักษาพยาบาลนะครับ
อาการของแม่คุณอยู่นอกเหนือจากบัตรทองนะคะ อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณ 200,000 บาทค่ะ
200,000เลยเหรอครับ แล้วถ้าผม ไม่มีเงินนะครับ
อาจจะต้องรักษาตามอาการหรืออาจจะต้องรอคิวไปก่อนนะคะ
ท่านครับ เมตตาเราสองคนแม่ลูกด้วยเถอะครับ ขออย่าให้แม่ผมเป็นอะไรเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณแนน ที่มาร่วมทำบุญยอดตู้บริจาคหน้าองค์พระประธานกับทางวัดถึง 300,000 บาท
ผมฝากขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยรักษาพยาบาลแม่ผมจนปลอดภัยนะครับ
ให้คุณแม่คุณพักผ่อนนะคะคุณหมอบอกว่าอีก 2-3 วันเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ
ได้ครับผมจะดูแลแม่ผมให้ดีที่สุดเลยครับ แม่ครับ แม่ปลอดภัยแล้วนะครับ แม่พักผ่อนเยอะๆนะครับ พักผ่อนเยอะๆนะ
คุณตำรวจคะ คนนี้แหละค่ะ จับมันไปเลยค่ะ
นี่อะไรกันล่ะครับ คุณพาคุณตำรวจมาจับผมทำไมอะครับ
ชวิน นายเป็นคนขโมยเงินในตู้บริจาคของวัดไปใช่ไหม
โอ๊ย อย่าไปถามมันเลยค่ะ ถ้ามันไม่ได้เป็นคนเอาไป แล้วใครจะเป็นคนเอาไปล่ะคะ
ผมไม่ได้เอาไปนะครับ ให้ผมสาบานก็ได้ครับ
นายนั่นแหละเป็นคนเอาไป
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยดูกล้องวงจรปิดก็ได้นะครับ
เปิดดูไม่ได้หรอก กล้องวงจรปิดของวัดเนี่ย ถูกถอดปลั๊กตอนเกิดเหตุการณ์พอดี คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนที่เข้าออกบ่อยๆ ซึ่งก็คือนาย
ไม่ใช่ผมจริงๆนะครับ
คุณตำรวจคะ จับไปเลยค่ะ
เออ
หยุดก่อนนะคะ พวกคุณเข้ามาห้องคนไข้แบบนี้ได้ไงอะคะ
ก็ที่นี่มีโจรไงคะ ฉันก็เลยพาตำรวจมาจับโจร อ่ะ คุณแนนคะ คุณแนนรู้หรือยังคะว่าเงินบริจาคที่คุณแนนบริจาคอะค่ะ ถูกขโมยไปเกลี้ยงตู้แล้วนะคะ
จริงเหรอคะ แล้วใครเอาไปอะคะ
ก็นี่ไงคะ นายชวินเป็นคนเอาไป
เป็นไปไม่ได้ค่ะ ฉันยืนยันแทนนายชวินได้นะคะ นายชวินไม่ได้เอาไปอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ได้อะ เราจะทำแบบนี้ไม่ได้ กระเป๋าของผู้ที่มาบริจาคแน่ๆเลยอะ
ยังไงผมขอตัวไปเยี่ยมญาติโยมก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณนาย
อ่ะคุณครับ เออ ขอโทษนะครับ พอดีผมเห็นข้างในมีบัตรประชาชน อันนี้เป็นกระเป๋าคุณใช่ไหมครับ
ของฉันจริงด้วยอะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
เดี๋ยวค่ะ ค่าตอบแทนค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ได้ต้องการสิ่งนี้ครับ แค่อยากจะเอามาคืนนะครับ ฮัลโหลครับ จากโรงพยาบาลดูอินดี้เหรอครับ อะไรนะครับ แม่ผมต้องเข้าผ่าตัดตอนนี้เลยเหรอครับ แล้วเรื่องค่าใช้จ่าย200,000คือผมไม่มีเงินตอนนี้อะครับ แล้วผมจะทำยังไงอะครับ
ขอโทษนะคะ โรงพยาบาลดูอินดี้เหรอคะ งั้นฉันขออนุญาตคุยได้ไหมอะคะ
คุยเหรอครับ
พอดีว่าแฟนของฉันเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนี้อะค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฉันแนนนะคะ คนไข้ที่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพรหมครับ
คนไข้ที่ชื่อพรมอะค่ะ เดี๋ยวคุณรีบจัดการทำการผ่าตัดด่วนเลยนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการเองค่ะ เดี๋ยวยังไงฉันจะพาลูกชายของเขาไปเซ็นเอกสารที่โรงพยาบาลนะคะ ฉันคืนค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะเรารีบไปโรงพยาบาลกันดีกว่าค่ะ
ครับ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 
คนที่ไม่รับแม้แต่เงิน 1,000 บาทเนี่ยเหรอคะจะเป็นคนขโมย
แต่ฉันเห็นมันที่วัดนะคะ ถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใครคะ
เดี๋ยวนะครับ คุณเห็นผม แสดงว่าคุณก็อยู่ในวัดสิครับ
นี่ แกอย่ามากล่าวหาฉันนะ แกนั่นแหละน่าสงสัยที่สุด
ยังไงฉันก็รับรองได้ค่ะว่านายชวินไม่ได้เป็นคนเอาไปอย่างแน่นอนเพราะหลังจากที่ฉันเอาเงินใส่ตู้เสร็จปุ๊บอะฉันก็เจอนายชวินแล้วเราก็มาโรงพยาบาลพร้อมกันค่ะ
ใช่ครับผมออกมาพร้อมกับคุณแนนครับแล้วก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเลยแล้วผมจะไปขโมยตอนไหนอะครับ
ขอโทษนะครับทุกคน ฮัลโหล ว่าไงนะครับ มีกล้องของชาวบ้านจับภาพคนร้ายได้อย่างนั้นเหรอครับ อะไรนะครับ คนร้ายหนีออกทางหลังวัดอย่างนั้นเหรอครับ ได้ครับได้ ส่งคลิปมาได้เลยครับ คุณบิ๋ม นี่มันคุณบิ๋มเนี่ย ภาพชัดมากเลยนะ ว่าเห็นเงินเนี่ยหล่นออกจากย่ามคุณบิ๋ม โอ้โห เงินเต็มย่ามซะด้วย
ฉันไม่กลัวหรอกนะ ฉันตัดกล้องวงจรปิดเอาหมดแล้ว ทางสะดวก ฉันจะขโมยให้หมดตู้เลย เข้าวัดมาตั้งนาน คอยดูนะ ฉันจะเอาไปให้เกลี้ยงตู้เลย
แม่เธอนี่มันร้ายนักนะ เป็นคนขโมยเงินวัดแท้ๆยังจะใส่ร้ายคนอื่นเขาอีก
ฉันเป็นคนดีนะจ๊ะ อย่าจับฉันเลยนะจ๊ะ ฉันน่ะทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาทุกวันพระเลยนะจ๊ะ
คนดีที่ไหนขโมยเงินบริจาควัด
หลักฐานแน่นขนาดนี้เนี่ย คุณตำรวจครับ เอาตัวไปเลยครับ
ขอบคุณนะครับ คุณอีกแล้วที่ช่วยผมอะ
เป็นเพราะความดีกับความกตัญญูของนายนะชวินที่ช่วยนายอ่ะ
ชวิน แม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะ ที่ไม่คิดทำชั่วให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
แม่ครับ คุณแนนคนนี้นี่แหละครับที่ช่วยพวกเราในเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะครับ
พวกเราขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ชวิน ฉันมาขอโทษเธอน่ะ ที่เข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นคนขโมยเงินวัด
ไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่ได้โกรธอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้เข้าใจผิดได้อะครับ
ตอนนี้เงินบริจาคเองเนี่ย ก็ได้คืนมาหมดละ เห็นว่าบิ๋มเนี่ยเขาติดหนี้พนัน ก็เลยวางแผนมาทำแบบนี้ตั้งแต่แรก คนเราเนี่ยนะอุตส่าห์ได้เข้าวัดทั้งที จิตใจยังไม่พัฒนาขึ้นเลย
คนเข้าวัดน่ะก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีทุกคนหรอกนะลูก
จริงจ้ะแม่พรม แต่ลูกชายของแม่พรมเนี่ยก็เป็นคนดีมากเลยนะ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ยากลำบากขนาดไหนเนี่ยเขายังไม่เคยคิดจะทำชั่วเลยแม้แต่น้อย
แม่น่ะ คอยสอนเขามาตลอดให้มันทำความดีเพราะว่าสักวันหนึ่งอะความดีนะ มันก็จะกลับมาช่วยเหลือเรา
ท่านมัคทายกครับวันนี้เนี่ยผมพาแม่มาที่วัดจะมากราบหลวงตาครับแล้วก็จะมาขอบคุณท่านมัคทายกด้วยที่ช่วยเมตตาเราสองคนมาโดยตลอดนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก เออ ชีวิตดีขึ้นแล้วนี่ ได้ข่าวว่าคุณแนนเนี่ยเขาให้นายไปทำงานที่โรงพยาบาลด้วยไม่ใช่หรือ
ใช่ครับเป็นพนักงานเวรเปลนะครับตอนเนี้ยผมมีเงินเดือนแล้วนะครับจะได้มีเงินมาดูแลแม่นะครับ
ยินดีด้วยนะ ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าความกตัญญูของนายเนี่ยแหละ ที่ส่งเสริมให้ชีวิตนายเนี่ยเจริญขึ้น